ครับแม่ปลาดุกมาเฉียดอีกแล้ว ยังแม่ปิ้งบ่
ปิ้ง ก็ตำบักหุ่ง
ปลาดุกกับตำบักหุ่งครับนี่ผักกระเดาพร้อมผักกระเดายังพันระเบิดดอกครับย่ำ ชื่อบ่แม่
วันนี้อยู่วัดหลายตายเลย
บ่เก็บเอาเลยบ่
วัดที่นู้น โลกโลกันโลกไปเที่ยง
ครับลวกกินกับตำบักหุ่งมัน ที่หมักปลาเอียบแม่ ใช้ได้ชูรสกับน้ำปลาเท่านั้น เนี่ย มันมัน ปิ้ง ต้มยังแม่ ต้มเกลือบ่ บ่สุกสู้กินได้ไหม สุกเกลือน้ำได้ไหม ไม่ได้กินโดนนะซุปมะเขือ กับผักกระเดา หอยนี่ดิคือบ่เอาแนวมาอื้อมาแกงใส่เกียร์ในแม่หอยขัวตัวนี้ เละๆอยู่พุ่นนะ ครับหุ่งหน่อยหุ่งอ่อนยังแซ่บบ่แม่หุ่งอ่อน หุ่งเพิ่มก็แซ่บถ้าอ่อนก็ต้องอ่อนเลยครับที่แซ่บ นี่กรอกเลยบ่แม่ อันนี้มาหีบบ่ เอ้า ผักกระเดาลงน้ำมะเขือแล้วมันถือว่าขมมะเขือบ่แม่
โอ้ยผมเนาะ
ใส่เกลือบ่นะ
อืม
ใส่เกลือนิดนึง มะเขือต้องต้มเปื่อยๆมันสุก
ต้มเยอะเลยว่า
ข้าวปั้นอยู่ไหนวะ ตามหาข้าวปั้นก่อนนะ ปั้นอยู่ไหนเฮ้ยจานเขาผู้ใดนี่ จานเขาอีปั้นตัวนี้โอ้ย นอนอยู่พี่ฉันวะ นอนอยู่ซอย ไอ้ลิงจอกจอกดิ อาบน้ำแล้วฉันวะ อาบน้ำแล้ว ลิงจอกจอก นี่ลิงจอกจอกนั่นก็เลย เอามันกันนะ เอามันกันนะ นอนเอ็นเลียดอยู่นี่ดำหมดแล้ว ดำหมดแล้วหุ่นไม่ได้ตม ไปก่อนเนอะ ไปก่อนเลย ไปเร็วเลย ไปเร็วเลยไปเปกันเลย ไปเร็วเลยบ๊ายบายเขาปั้นนะบ๊ายบายนะ โอ้เชีย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว ผมจอกจอกไปก่อนนะ ผมจอกจะไปแล้วนะ อืม จอกจะไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อืม
แย่งเอาของกันไปทั้งไรเลย
แย่งเอาของกันไปทั้งหลาย มาแล้วครับไหว้แล้วคราวนี้นี่ ไหว้แล้วคราวนี้นี่ อืม โอ้เชียงใหม่ทั้งหลังได้ตึงดิ เชียงใหม่ทั้งหลังได้ตึงดิ เออ ตึงบ่ไห
เต้นได้ลูกมันจะเก็บท้อง
เออ เชียงใหม่หลังได้ตึง โตต่ำได้ตึงกระเต็บเบิดเดียว เอ้าไปเร็วไปเร็ว
นี่เสียงไปเลย เอ้าโอ้ยเห็นตัวนี้ เห็นตัวนี้ เอาลงมาได้ ลงมาได้เอาหมวนมาอย่างทางนี้อยู่นี่ขยะยังคมตัวนี้ ลงทางนี้กันบ่
เออ โอ้ย ไปเร็ว
อืมห้อนกันบ่
อืม กัดมันทั้งฉันจังบ่ โอ้ยมันเป็นของเล่นมันเป็นของเล่นเด็กหน่อยนี่นี่มันเป็นของเล่นอีปั้นนี่นี่ไง มันเป็นของเล่นหมาเด้นี่แม่ เฮ้ยว่าคู่กันทั้งไรอยู่นี่
ก็พังเบิดเดี๋ยวเรียนบ่เป็นมันของเล่น
มันของเล่นคนนี่นี่ ไม่ใช่ของเล่นเขาปั้นนะ ไม่ต้องมาห่วงเลยนะ อืม ทีละคน ทีละคนเป๊ะ อย่าคนเป๊ะๆพอ เอาไปทางคุณอีกแล้ว
เพื่อนไปโอซอเจ๊ตึงเพิ่น
อย่าบักลากูเด้ออย่ามาหยาของหลากูเด้อ
อืมก็
เอาไปลูก อีดิ้งก่อน แต่ญาติไปของน้องเขาของหนูมาอะไร
ว้าว
ญาติของเขา ที่ไปของเขา
เรียบร้อยมาที่นี่
ที่ไปของเขา
ไปแล้วนะ มันจอกจอกมาแล้วนะ คราวนี้นี่
ก็เก็บไว้เลยนะมันติดข้าวนี่นะ
นะ จอกจอก เขาปั้นเอาไม่ได้หรอกหนึ่งเออนั่งเบิ้งอยู่หันละ
ต้องเอาประเทศนี้ว้าย เป่าอยู่หันละเลอ
แม่ปั้นบักมะละกอนะครับ
ปิ้งปลาดุก โตใหญ่แหลมปลาดุก อีกเบิ่งความสวยมันกันนะ ชึบ
อืม อย่างงาม อย่างงามครับ
ไปเอาผักเพี้ยวมาใส่ซุปบักเขือจักหน่อยแหน่ค่ะสิซุป
เที่ยวบ่ เดินทางไปเอาผักแพรวครับ แพรวอยู่ใต้กระท่อมในคุ้ม เก็บผักแพรวให้แม่ก่อนที่นี่ ครับอากาศร้อนพอได้มานอนอยู่กระท่อม ข้างล่างมันยังเย็น อยู่ข้างบนบ้านร้อนครับ ครับต้นผักแพรว ที่แม่สูบบักเขือสู่กิน เก็บผักแพรวไปใส่ก่อน อันนี้พ่อใหญ่หลองฝากมาให้แต่อันโดนนะครับพ่อใหญ่หลองเอาผักแพรวมาฝาก มาปลูกเลย แต่ก่อนก็ไม่ได้ซื้อกินเอา ปลูกไว้ก็เฮ็ดกินเบิด นี่ครับเดี๋ยวมันจะตาย ใบมันแห้งหน่อยอยู่พอแล้ว ครับเบิ่งตอนใส่ครับที่นี่ เป็นแม่ซุปบักเขือครับ ซุปแบบบ้านๆของแท้เลยอีสาน บ่ใส่หยังเลยบ่แม่เรียกปลาแดก
อืม
นี่ครับบักเขือคืนพร้อม
เคี่ยวเกินพลอย
เขือคืนแบบค่อยๆเปาะๆอยู่ตัวคืน มีผักแพรว เดี๋ยวต้มไปเปื่อยแล้วใส่ผักแพรวลงไปครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งปลาไปก่อน ปิ้งปลาดุกสุกเรียบร้อย กินก็ปิ้งปลาดุกกับตำบักหุ่งพร้อม ตอนต่อไป
เรียบร้อย นี่สิตบได้บ่ล่ะ
พริกคั่ว แล้วปลาแดกนัว กับลวกผักกระเดาครับ ผักสดพร้อม กระเดากับตำบักหุ่งแซ่บคัก
พอแล้วมันจะเค็ม มันจะเค็ม
รส
คือบ่ตัดคือบ่มีเนาะ
ใส่อันสะระแหน่บ่แม่ ใส่ผักแพรวพอบ่
อืม
มีผักหยังก็ใส่ครับสูตรแม่ง่ายๆบ่ต้องครบ แฟนคลับมันถามอยู่บ่เห็นใส่ตะไคร้จักเที่ยว่าซั้นแม่แกงหยัง มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่แม่
อืม
แซ่บคือเก่า
อืมหอยนั่น
แนวใดมันต้องใส่ตะไคร้อีหลีจั่งใส่ เรียบร้อย นะครับ เนียนบักเขีย พ่อว่าเนียนบักเขียเอิ้นตามอีสานแต่ก่อน ซุมื้อนี้พาเอิ้นเอิ้นซุปซื่อซื่อ
อืมแซ่บแล้ว นี่จักหน่อย เอาเอาเผ็ดๆจักหน่อยบ่
บ่บ่บ่เผ็ดหลาย มีแนวเผ็ดอยู่นี่ตำบักหุ่งใส่ตอนปลาแดกให้นำเด้อแม่
โอ้ ลูกบักเขียขื่นตัวนี้บ่ลูกบักเขียพลอยเด้อ
คืนอยู่แม่
อืมลูกบักเขียวหอยมันสิหวาน อันนี้มันสิ ออกขื่นๆนัวๆจักหน่อย
เสร็จเรียบร้อยครับซุปบักเขือขื่นแม่ ทำข้าวตุ๋ยเด้มันร้อน ตำบักหุ่งแล้วเดะนี่ ต้มน้ำให้หมาตลอดไฟว่างบ่ได้เพราะเอาหม้อมาต้มน้ำครับ มีเป๋กับตุ้ยนุ้ย หม้อต้มน้ำหมาครับ เกียดีเด้หมาก็ด
มันพริกแห้ง มื้ออื่นยังลาบปลาดุก ซั้นก็ลาบนกกระทา
บ่หมกใส่ปีให้เบิ่งจักเที่ยได้แม่
โอ้ยหมกกินนั่นเด้ก็แซ่บเลย
ปีมีบ่แกงเลย
ซั้นก็แกงปลาดุกใส่ปี น้อง
พริกกระเทียมนิดนึงสิหลายแท้ หินดังบ่ พริกแห้งมันจะหอมครับมักใส่พริกแห้ง กรอกพี่ว่าไงใส่บ่
อืม
เราทำละเอียดหลาย
ว่าสิบ่เผ็ดบ่
โอ้ยบ่เผ็ดดอก
ตัว
มักตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด เขือเทศกับบักนาวครับแม่บ่ใส่บักกอก
เปลี่ยนเมนู
อืม
แล้วก็ประกอบ
แซ่บคือกัน นาวเพียงเดียว
เป็นนี่ส้มเลยนี่
อืม
อย่าว่าบ่ส้มเด้
เขือเทศน้อยก็สมว่า
ส้มเปรี้ยวๆนะเอาปลาแดกลงเลยว่ะ
ใส่ตอนปลาแดกปลาขาวให้จักตอนนะ
ปลาขาวดอก จะไปเข็ง
เฮียเฮียเฮียคอน้อยตัวนั้น แซ่บบ่แม่ โละใส่โลดซั่นตำบักหุ่งแซ่บมันดิปลาอิหยังนั่น ขาวใหญ่ตัวนั้น ปลาอิหยังแม่ปลารสตัวนี้
ปลาทบทง
ปลาสบทง
อืม
ใส่ถั่วทบทงก็ได้ครับโอ้หอมแท้วะ อืมแล้วปลาซิวอ่าวใหญ่ ปลาทบทงกับปลาซิวอ่าวใหญ่แซ่บแน่นอน
พี่ปลาดุกปลาแดก ปลาโตปลาที่ปลาโต
บ่ตัวใหญ่บ่สูงนี่
อืม แยกให้เขาอัน ตักให้ หมูถุงหมู
จักบาท
ไปเข็ง
แฟนคลับว่าสิมาเอาปลาแดกแม่ตักไว้ให้เรียบร้อยเด้อครับมาเอาเด้อ
ไปเข็งอันนึงปลาน้อยอันนึง
อืม
ปลาใหญ่ถุงนึง เอาไปซีมเบิ่ง
เป็นเสียงเป็นเข้มนะ อืม ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกสดใหม่ๆมันหอม
ไปย่อเข้าไปบ้านไปแล้วแล้ว
ชิมนะ ชิมครับครับ
จางเล่น ปากเมียมา
พึ่งก่อนเหี่ยแตกครับ
จางมั้ง ได้ของรถอันนึงเนาะ
ครับแล้ว
เดี๋ยว
อืมครับครับ เดี๋ยว หมูอ่อนเนี่ยสุดยอด นี่ครับเจอกันตอนกิน